โอเคครับ กลับมาอยู่ในเบรกที่2ของรายการ Untitled Case episode ที่219นะครับ
ครับผม
สำหรับเรื่องที่ผมหยิบมาในวันนี้ถ้าใครดูหนัง ที่มีฉากหลังเป็นอเมริกันยุคแบบ 890 หรือว่าดู
อืม
Stranger Things มาเนี่ยน่าจะรู้สึกคุ้นเคย
อ่า
เพราะว่ามีความเกี่ยวพันกันตั้งแต่อ่ะ Dungeons and Dragons ก็คือแบบบอร์ดเกมที่ mass มากๆในยุคนั้น
อ่า
แล้วแบบเป็นการ role play ไปจนถึงปัจจุบันนี้ยังมีคนเล่นอยู่เลย แล้วก็มาเป็นบอร์ดเกมมี figure มีนู่นนี่ให้สะสม หรือว่ามีเป็นเกมออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งที่ผมพูดถึง Stranger Things เนี่ยก็คือมันเป็นซีรีส์ที่ดำเนินเรื่องด้วยไอตัวคอนเซปต์เนี้ยเป็นหลัก แต่ว่าในซีซั่น4ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวซีรีส์เนี่ยมันดำเนินมาถึงช่วงที่ scenario รอบๆตัวของซีรีส์เนี้ยมันคืออยู่ในช่วงที่ผู้คนอเมริกาเนี่ยครับ อยู่ในอาการที่ตื่นกลัวซาตานกัน
อืม
หรือว่าภาษาอังกฤษมันคือ Satanic Panic ก็คือแบบความ panic ที่เกี่ยวข้องกับลัทธิบูชาซาตาน
อ่า
แล้วบอร์ดเกม Dungeons and Dragons ก็ถูกมองว่าเป็นของต้องห้าม หรือว่าถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของพวกบูชาซาตานด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งแนวเพลงอย่าง Heavy Metal
อา
ที่มันจะแบบวากมากๆเนี่ย
อ่าดูดุดัน
ก็ถูกต่อต้านจากคนในสังคมในยุคหนึ่งได้เหมือนกัน เพราะว่ามองว่าเป็นการแสดงออกของคนที่เชื่อ หรือว่าถูกซาตานครอบงำ
อ่าฮะ
เพราะมันดูดิบเถื่อนมั้ง
อ่า
ซึ่งไอ้ความโกลาหลที่ผมเล่าไปอ่ะเดี๋ยวมันจะอยู่ในตอนท้าย
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีจุดเริ่มต้นบางอย่างอยู่เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Satanic Panic แล้วกันเนาะ อันนี้มันเริ่มต้นมาจากหนังสือเล่มหนึ่งพี่โจ
เออ
เท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยพบว่า ส่วนหนึ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เนี้ยมันคือหนังสือที่มีชื่อว่า Michelle Remembers หรือว่า มิเชลจำได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันเขียนโดยคุณมิเชลสมิธแล้วก็ดรลอเรนซ์พาสเดอร์
อ่าฮะ
ขออธิบายก่อนว่าหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไร หนังสือเล่มนี้มันเล่าถึงการที่คุณมิเชลครับเขาได้ไปเข้ารับกระบวนการจิตบำบัด
เออ
กับดรพาสเดอร์ซึ่งก็เป็นนักจิตบำบัดเนาะ
ครับ
ที่เธอเข้าไปพบกับนักจิตบำบัดคนนี้เพราะเธอต้องการที่จะฟื้นฟูความทรงจำวัยเด็กที่เธอเชื่อว่ามันสูญเสียไปหลังจากที่เธอประสบกับการแท้งลูกแล้วก็ต้องทุกข์ทรมานกับการเห็นฝันร้ายเห็นฝูงแมงมุมอ่ะ
อืม อา
ไล่ไต่บนแขนของเธอ
อะฮะ
คือเรียกว่าสภาพจิตใจของเธอเนี่ยไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่แล้วก็เหมือนแบบมีอาการสูญเสียความทรงจำในวัยเด็ก
อา
ด้วยเหตุผลประมาณนี้ก็คือเธอมีปัญหาแล้วก็ไปหานักจิตบำบัดเพื่อรักษามัน
อะฮะ
แต่ว่าครับหนังสือเล่มนี้มันก็เล่าต่อว่าหลังจากที่มิเชลเนี่ยเข้ารับการบำบัดรวมแล้วกว่า600ชั่วโมง
อืม
ในระยะเวลาเพียงแค่14เดือนก็คือ
โอ้
เข้มข้นมากๆเหมือนกัน
ดูเดือด
ความทรงจำในวัยเด็กของมิเชลตอน5ขวบเนี่ยมันก็กลับเข้ามาอีกครั้งในหัวของเธอ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
ถ้าไม่นับว่าความทรงจำที่มันผุดขึ้นมา มันคือความทรงจำที่แม่ของเธอเนี่ยเคยบังคับให้เธอไปอยู่ในบ้านของลัทธิบูชาซาตาน
ไอ้เชี่ยอะฮะ
คือลองนึกภาพ recap รอบหนึ่งคือมิเชลความทรงจำหายไปตอนเด็กหายไปก็เลยไปหานักจิตบำบัดเพื่อปลุกมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อา อืม อืม
ปรากฏว่าพอปลุกขึ้นมามันไปค้นพบความจริงว่าตอนเด็กอ่ะ เธอเคยไปอยู่ในลัทธิบูชาซาตานมา
เออนี่คือพี่เปิดหน้าปกหนังสืออยู่ด้วยก็รู้สึกว่าดูไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งนั้นเลยนะ
เออ
เออ
คือจู่ๆอ่ะมันเล่าในหนังสือว่ามิเชลเนี่ยก็ระลึกชาติกลับมาได้ว่าตอนที่เธอยังเป็นเด็กครับเธอเคยถูกฝังทั้งเป็นในโลงศพ
อา
ก่อนที่จะถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อทำพิธีบางอย่าง
อะฮะ
และเธอเนี่ยยังเคยถูกคนในลัทธิอ่ะบังคับให้ฆ่าลูกแมวอ่ะพี่โจ
ฮะ
เพื่อทำพิธีที่เขาเรียกว่าพิธีกำเนิดใหม่ในตอนที่แม่ของเธอเนี่ยส่งมอบเธอให้กับซาตานด้วย
เออ
คือมันเหมือนเป็นการสูญเสียหรือว่าทำพิธีบางอย่างเพื่อให้เธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในลัทธิบูชาซาตานได้อย่างเต็มเปี่ยม
เออ
คือมันมีความทรงจำมันแสนเลวร้ายเนี่ยมากมายที่มันผุดขึ้นมาในหัวของมิเชล
อืม
แล้วตอนนี้มิเชลเนี่ยอยู่ในลัทธิบูชาซาตานเนี่ยกลายเป็นว่าพอขุดความทรงจำขึ้นมาได้เนี่ยเธอทำให้เธอก็จำได้ว่าเธอเคยผ่านชะตากรรมที่มันโหดร้ายมาเคยถูกทารุณกรรมอย่างหนักมา
อืม
หรือแม้กระทั่งว่าเธอเนี่ยเคยเห็นการฆาตกรรมต่อหน้าต่อตา
เออ
มีคนหลายๆคนที่ถูกจับมาครับแล้วก็ทั้งเด็กนะทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงถูกจับมาฆ่าต่อหน้าต่อตาเธอในบ้านของคนที่เชื่อในลัทธิบูชาซาตาน
อืม อืม อา
มิเชลเนี่ยจำได้ว่าเธอเนี่ยครับเคยถูก กักขังไว้ถึง81วันถูกปล่อยให้ข้าวอดข้าวอดน้ำขังไว้อยู่กับงู แล้วก็ดูการทารุณกรรมอีกหลายต่อหลายครั้งในงานเฉลิมฉลองของลัทธินี้
อะฮะ
แล้วก็เส้นทางระหว่างโลกของมนุษย์กับขุมนรกเนี่ยมันก็ได้เปิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเธอเลยในช่วงเวลาเหล่านั้น
อืม
และเธอก็ได้เห็นซาตานที่ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเธอ
ฮะ
แต่แล้วครับ พอซาตานมาอยู่ตรงเนี้ย พระแม่มารีพระเยซูแล้วก็อัครทูตสวรรค์มิคาเอลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้จากซาตาน
อา
แล้วก็เป็นพระแม่มารีที่ได้ทำการลบความทรงจำมาโหดร้ายทั้งหมดเนี่ยออกไปจากหัวของเธอ
อา แต่หมอกลับมาอย่างงี้เหรอ
แล้วหมอคุณดร.
โอ้โฮ
แพสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่เอามันกลับมาทั้งหมดเลย
อา
คือพระแม่มารีเนี่ยเป็นคนที่ลบความทรงจำที่มันเลวร้ายทำให้เธอเนี่ยกลับมามีชีวิตที่ปกติได้ครั้งหนึ่งจนเธอมีปัญหานู่นนี่นั่นแล้วได้ไปพบกับหมอนักจิตบำบัด
อืม
แล้วก็ไปปลุกความทรงจำมันเลวร้ายเนี่ยกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
เนี่ยคือเรื่องราวของมิเชลในวัยเด็กที่ถูกดร.แพสเตอร์เนี่ยขุดค้นขึ้นมาได้ครับพี่โจ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่า session การจิตบำบัดเนี่ยมันจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นพอเจอกันบ่อยๆเป็นช่วงเวลาปีกว่าๆเนาะก็สนิทกันพูดคุยกัน
อือฮึ
แล้วก็ในภายหลังเนี่ยมิเชลกับดร.แพสเตอร์เนี่ยก็จะขยับความสัมพันธ์จากนักจิตบำบัดกับคนไข้มาเป็นแฟนกันก่อนแล้วก็เป็นสามีภรรยากันในที่สุด
เออ โอเค
และหลังจากแต่งงานก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Michelle Remembers เนี่ยขึ้นมาร่วมกัน
อือฮึ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้พี่โจมันก็ขายดีจนสร้างชื่อเสียงให้กับคนทั้งสอง ทำให้ทั้งสองคนได้เริ่มไปออกรายการทีวีแล้วก็ได้เข้าร่วมสัมมนาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตนักสังคมสงเคราะห์
อืม
เกี่ยวกับวิธีการสืบการทารุณกรรมหรือว่าการเยียวยาผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพิธีบูชาซาตาน คือเป็นหัวข้อที่นิชมากๆแล้วมันก็แบบเวลาเธอไปออกตามรายการนู้นรายการนี้ไปสัมมนานู้นคนนี้ก็พูดว่ามันก็มีเหยื่อนะที่เคยอยู่ในลัทธิบูชาซาตานแล้ววิธีที่เขาทั้งสองคนทำเนี่ยคือการเยียวยาคือการบำบัดทำให้พวกเขาสามารถมีชีวิตต่อไปได้
อะฮะ สุดจะ niche อืม
ก็เป็นการพูดคุยในประเด็นทำนองนี้
อืม
ซึ่งสาเหตุที่ผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากที่หนังสือ Michelle Remembers เนี่ยโด่งดัง แล้วเรื่องเล่าในเล่มเนี่ยครับมันก็ถูกเริ่มพูดออกไปอย่างแพร่หลายเนาะ มันก็เริ่มมีเคสที่คนน่ะออกมาพูดเรื่องของตัวเองที่เจอในตอนเด็กด้วยเหมือนกัน
อืม
ว่าพวกเขาเนี่ย ก็เคยเป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตานอีกเป็นพันๆคนน่ะ
อา
ทั้งในอเมริกาเหนืออังกฤษยุโรปออสเตรเลียนิวซีแลนด์และก็บราซิลมีคนจำนวนมากในประเทศเหล่านี้ออกมาบอกพร้อมกันเป็นพันคนว่าตัวเองก็เคยเป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตานด้วยเหมือนกัน
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ มัน ตีความได้ว่าอาจจะมีคนที่เคยเจอจริงๆเพราะว่ามันก็มีบางคนที่เชื่อในเรื่องนี้จริงๆเนาะ แต่ว่ามันอาจจะเป็น mass hysteria หรือว่าอุปทานหมู่ได้ด้วยเหมือนกันว่า
อืม
ตัวเองมีสภาพจิตใจที่ไม่ปกติก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตานก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้ใน
อืม
public แล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตมีคนที่เริ่มพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นคนที่โดนกระทำจากลัทธิบูชาซาตานเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็น panic ขึ้นมา และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับคือ นักจิตบำบัดหลายๆคนเนี่ยก็ได้ใช้วิธีการที่ดร.แพสเตอร์เนี่ยเขียนเอาไว้ในหนังสือครับ
อืม
เพื่อทำการบำบัดคนไข้ที่เข้ามาหาพวกเขาด้วยความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตาน
อืม
ทั้งนั้นที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังสือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่จริงสคูลไหนหลักสูตรอะไรวิทยาศาสตร์มันรองรับหรือเปล่า
เออ อืม
แต่มันมีคนจำนวนมากที่ใช้หลักสูตรที่ดร.แพสเตอร์เนี่ยเขียนไว้ในหนังสือในการปฏิบัติกับคนไข้ที่ป่วยจริง
อ้อคือมันเป็นนิยายเปล่าเรื่องเนี้ย
ๆคือมันไม่ใช่นิยายมันคือเรื่องจริงที่เขามันเป็น
เออ
memoir แล้วกัน
เออครับ
ของมิเชลที่เขียนร่วมกับดร.แพสเตอร์ที่เล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมา
โอเค
แต่มันก็มีคนที่เอาเรื่องในหนังสือเนี่ยไปปฏิบัติกับคนไข้ในอานัตของตัวเองจริง
เออ
ซึ่งทีเนี้ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น แล้วมันก็ มีคดีความเกิดขึ้นมีเรื่องราวทางกฎหมายหรือว่ามีทางอาชญากรรมเยอะแยะมากมายมันมีคดีหนึ่งที่โด่งดังแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคดีที่ใช้เวลาและก็มูลค่าในการพิพากษามากที่สุด คดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกา มันคือคดีการล่วงละเมิดทางเพศในสถานรับเลี้ยงเด็กที่ชื่อว่าแม็กมาตินครับ
อืม
จุดเริ่มต้นของคดีนี้มันเกิดจากการที่ผู้ปกครองคนหนึ่งได้เข้ามาแจ้งความว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยครูในโรงเรียน
อืม
จนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยทางร่างกายแล้วก็ยังกล่าวหาครับว่าลูกชายของเธอเนี่ยเห็นคุณครูของตัวเองเนี่ยครับไปล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าไปทารุณกรรมทางเพศ
อือฮึ อืม
กับสัตว์ในโรงเรียนแล้วก็มีการทำพิธีกรรมบางอย่างที่มันดู เข้าข่ายจะงมงายหรือว่าเข้าข่ายลัทธิบูชาซาตาน
อืม
และเด็กเนี่ยก็ยังเห็นว่าคุณครูคนเนี้ยสามารถลอยอยู่บนอากาศได้
ฮะ
มันเริ่มไปกันใหญ่มากๆ
อะฮะ
ก็คือครบสูตรความลี้ลับจนทำให้เรื่องนี้มันถูกเชื่อมโยงเข้าสู่กับการที่เอาสถานรับเลี้ยงเด็กแม็กมาตินเนี่ยไปเชื่อมโยงกับลัทธิบูชาซาตานว่าข้างในนั้นน่ะมันน่าจะมีกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องนี้อยู่จำนวนมากแล้วก็กำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่ที่มันเหนือธรรมชาติมากๆ
อา อากับเด็กด้วย เออ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่โตจนตำรวจเนี่ยต้องออกจดหมายถึงผู้ปกครองของเด็กในโรงเรียนเนี่ยฉบับหลายร้อยฉบับเพื่อให้เฝ้าระวังเผื่อลูกๆของเขาเนี่ยเป็นตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ได้เชิญมิเชลกับดร.แพสเตอร์นะครับ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดคนที่เป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตาน
อามีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย
เข้ามาช่วยในการสอบสวนเด็กจำนวน384คน
เออ
ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียนนี้หรือเปล่า
ซึ่งเขาก็ใช้กระบวนการเดียวกับที่ในหนังสือเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะฮะ
คือโดยวิธีการที่พวกเขาใช้ในการสอบปากคำเหยื่อในคำนี้หรือว่าแบบคุยกับเด็กๆครับคือการบอกว่า จะมีรางวัลให้ถ้าเด็กเนี่ยพูดความจริงออกมา
อืม
แล้วระหว่างทางก็คือแบบสมมุติว่าพูดคุยแบบเอ้ยหนูโดนอะไรมาหนูโดนผู้ชายคนนั้นทำแบบนี้มาใช่ไหม มันเจ็บมากเลยใช่ไหม ทั้งหมดเนี้ยเด็กที่ยังไม่ได้แบบมี conscious หรือว่ามีแบบสมองที่พัฒนามากพอ
อืม
ก็จะตอบ yes or no หรือว่าตอบชี้นำไปตามที่เขาแบบชี้มา
ใช่
คือมันคือคำถามชี้นำที่ต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยตอบมาอย่างที่ตัวเองคิด
ใช่คือพี่เรียนนิติมาพี่ก็จะ เขาก็จะบอกว่าคำถามแบบนี้คือคำถามนำ
คำถามชี้นำ
เออคือห้ามใช้ถามแบบนี้ ในศาลเช่น
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นคุณอย่างงั้นอย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ได้ต้องให้เขาพูดออกมาต้องให้เขาเล่าออกมา
เนี่ยมันคือวิธีการที่ตำรวจหรือว่าตัวมิเชลกับดร.แวสเตอร์เนี่ยใช้ในการคุยกับเด็กๆในการสอบถามความหาความจริงกับเรื่องนี้ออกมา
อืม ครับ
แล้วก็เด็กๆก็ตอบมาตามที่เขาคิดอ่ะ แล้วก็มีการ
อืม
mention ถึงคนนั้นคนนี้ที่อาจจะเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นแบบคนร้ายในเหตุการณ์แล้วก็มีเด็กเนี่ยที่ก็ให้การว่าตัวเองเนี่ยโดนล่วงละเมิดทางเพศด้วยแล้วก็มีคำให้การของเด็กคนอื่นๆที่พูดถึงแบบเรื่องที่มันดูไปเรื่อยและมีอุโมงค์ลับในห้องใต้ดิน
เออ
มีแบบปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
เออ
ไปจนถึงแบบเหล่าผู้ปกครองเนี่ยต้องให้นักโบราณคดีเนี่ย
ฮะ
มาช่วยสืบหาเบาะแสของโรงเรียนนี้ว่ามันมีแบบเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่อง
อะฮะ
เหนือธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้หรือเปล่า
เออ
มันไปกันใหญ่มาก และหลังจากที่สอบปากคำเด็กทั้ง384คนในครั้งนี้ครับในตอนแรกเนี่ยเด็กบางคนก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยมีการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะ
เออ
แต่สุดท้ายมันก็มีการออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนแบบกลับคำไปกลับคำมา
อ้าว เออ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีเด็กจำนวนทั้งสิ้น150คน
เออ
ที่สามารถสรุปคำให้การได้ว่าเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
แม้ว่าจะแทบจะไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เลยด้วยซ้ำ
อืม
ว่ามีการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยมิเชลแล้วก็ดร.แพสเตอร์เนี่ยก็ยังได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคดีอาชญากรรมที่มันเกี่ยวข้องกับซาตานอีกหลากหลายคดี
อืม อืม
คือถ้าเท่าที่ผมเข้าใจนะในยุคนั้นน่ะเหมือนเขาสองคนน่ะจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดผู้ประสบภัยลัทธิซาตานไปแล้ว
เออ
ซึ่งบางส่วนก็ นำไปสู่การคลี่คลายคดีแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เป็นการกล่าวหาผู้บริสุทธิ์
เออ
แล้วก็เป็นการสืบคดีอย่างที่ไม่ได้มีหลักการไม่ได้มีวิธีการที่ถูกต้องสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้มีจรรยาบรรณ
อืม
ที่ควรจะเป็นละกัน
อืม
ความพีคคือพอทั้งสองคนเริ่มมีชื่อเสียงนะครับมันก็เริ่มมีคนขุดหาหลักฐานความน่าเชื่อถือของทั้งสอง ซึ่งก็ มีความย้อนแย้งอยู่หลายๆอย่าง
อืม
คือเหมือนพอขุดไปขุดมาเนี่ยมันก็ไม่มีใครเจอร่องรอยหรือว่าหลักฐานที่บ่งบอกว่ามิเชลเนี่ยครับเคยถูกจับไปอยู่ในลัทธิซาตานจริงๆด้วยซ้ำอย่างที่กล่าวอ้างในหนังสือ
อืม
แม้กระทั่งในหนังสือรุ่นเนี่ยที่เธอเรียนอยู่ตอนประถมอะไรเงี้ยครับ ก็ยังมีภาพของมิเชลเนี่ยอยู่ในโรงเรียน
อา
ซึ่งไทม์ไลน์นั้นน่ะตามที่อยู่ในหนังสือเธอดูอยู่ในบ้าน
<chuckles>
ซาตานน่ะ
อาแล้วถูก
แล้วรูปในหนังสือรุ่นคืออะไร
เธอก็ถูกขังไว้อยู่ <chuckles> อา
แล้วมึงเป็นใครมึงเป็น doppelganger เหรอ
เออ
คือมันมีหลักฐานหลายๆอย่างที่มันคัดง้างแล้วก็ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ยเริ่มออกมาคัดค้านตัวมิเชลแล้วก็ดร.แบสเซอร์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนความนิยมของสังคมที่มีต่อตัวสองคนเนี้ยมันก็ค่อยๆ
อืม
fade ลงครับ
อืม
ชื่อเสียงของทั้งสองคนก็เริ่มหายไปทั้งสองคนเองก็เริ่มหายเงียบไปจากสื่อแล้วก็แสงแต่ว่ากระแสความตื่นกลัวของลัทธิบูชาซาตานเนี่ย เมื่อมันจุดขึ้นมาแล้วพี่โจมันก็ยังคงอยู่แล้วมัน
อืม
มีแต่แนวโน้มว่ามันจะแบบไปกันใหญ่หรือว่าทวีคูณไปมากขึ้น
อืม
คือหลังจากนั้นเนี่ยมันยังมีเคสที่มันเกี่ยวข้องดูจะเกี่ยวข้องกับความเป็นซาตานเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วกระแสความหวาดกลัวซาตานเนี่ยมันก็พุ่งเป้ามาสู่เป้าหมายใหม่ ก็คือ
อืม
บอร์ดเกม Dungeons and Dragons นั่นเอง
อา
คือสาเหตุเนี่ยเพราะว่ามันมีข่าวออกมา2ข่าวติดๆกัน
ครับ
มันเป็นข่าวเกี่ยวกับการที่ผู้เล่นบอร์ดเกมเนี่ยครับทำการฆ่าตัวตาย
ฮะ
ถึง2เคสด้วยกัน
อะฮะ
เคสแรกเป็นนักศึกษาชายครับที่พยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว2ครั้งแต่ไม่สำเร็จครอบครัวเขาเลยพาไปพบนักจิตบำบัด
อืม อืม
ซึ่งก็ได้มีการบันทึกไว้ว่าตัวเขาเนี่ยเล่าให้นักจิตบำบัดฟังว่าเขาชอบเล่นบอร์ดเกม Dungeons and Dragons มากเลย
อืม
เล่นแบบ role play กับเพื่อนก็คือบอร์ดเกมเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องสมมติว่าเราเป็นแบบนักรบเป็นพ่อมดเป็นเผ่าพันธุ์นู่นนี่
อา อืม
ต้องไปปราบมังกรไปทำ quest นู่นนี่นั่นไปก็จะเล่นแบบสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นจริงๆเลย
อือฮึ
ซึ่งนักศึกษาชายคนนี้ครับก็ได้เสียชีวิตในการพยายามฆ่าตัวตายครั้งที่ 3ซึ่งพอสื่อได้ข้อมูลเรื่องที่เขามักจะเล่นบอร์ดเกมนี้มาเนี่ย
เออ เออ
ก็มาตีฟู
ก็อนุมานออกมา
อนุมานออกมาเขียนเรื่องออกมาทำนองว่าบอร์ดเกมเนี้ยคือต้นเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ฆ่าตัวตาย
อ้าว
ทั้งนี้จริงมันไม่มีมูลอะไรเกี่ยวข้องกันเลยหรือว่า
มันแค่เป็นกะส่วนหนึ่งของที่เขาพูดว่าเขาชอบเล่นเกมมากเลย
ใช่ มันเป็นแค่แบบการหยิบจับ fact อันนึงเป็น fractal อันนึงที่จับมาแล้วก็ตีความกันไปเองเพราะว่าพาดหัวเนี้ยมันน่าจะ
เออ
clickbait ได้มากกว่า
ถ้าเขาตอบในนั้นบอกว่าผมชอบกินไอศกรีมมากเลยก็แบบ
ไอศครีมเป็นเพชรคือมันแบบมันไม่ใช่เลยเว้ย
<laughs> เออ
คือแบบไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันว่าการฆ่าตัวตายของเด็กผู้ชายคนนี้ครับเกี่ยวข้องอะไรกับบอร์ดเกม Dungeons and Dragons เลย
อืม
เคสต่อมามันเกิดขึ้นกับ ผู้ชายคนที่ได้ทำการฆ่าตัวตายแล้วแม่ของเขาเนี่ยพยายามที่จะหาผู้กระทำผิดให้ได้
อืม
ก็เลยฟ้องผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ฟ้องบริษัทที่จัดทำเกม Dungeons and Dragons
อ้าว
เพราะตัวแม่เนี่ยครับเชื่อว่าบอร์ดเกมเนี้ยมันเป็นคำสาป ที่ทำให้ลูกของเธอเนี่ยตาย
ฮะ โอ้โฮ
และเธอก็ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาครับตั้งกลุ่มแบบกลุ่มเคลื่อนไหวขึ้นมาเพื่อคัดค้านบอร์ดเกมนี้โดยเฉพาะ
อา
จนทำให้ Dungeons and Dragons เนี่ยต้องปรับเนื้อหาเกมในรุ่นต่อๆไปเพื่อ
อา
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจซาตานหรือว่าสัตว์ประหลาดเหนือธรรมชาติ
อา อา
เพราะว่าเลี่ยงประเด็นพวกนี้
เออ
เพราะว่ามีคนจริงๆที่มันเชื่อว่าบอร์ดเกมนี้คือที่สิงสู่ของปีศาจ
อา โอ้โฮไปกันใหญ่มาก
ไปกันใหญ่มากๆเรียกได้ว่าพอมันมีความ
อา
panic เรื่องซาตานเกิดขึ้นแล้วอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันก็แค่แบบหาอะไรโทษไปเรื่อยพี่โจ
อืม
และบอร์ดเกมเนี่ยที่ต้องสวมบทบาทมี lore ที่ค่อนข้างเกี่ยวกับปีศาจผีหาซาตานก็กลายเป็นโดนโทษไป
อืม ผีหาซาตานจริง
หลังจากที่หมดยุคที่บอร์ดเกม Dungeons and Dragons เนี่ยโดนโทษว่าเป็นตัวร้ายแล้วครับ
อืม
เหล่าผู้ปกครองที่วิตกกังวลว่าลูกเนี่ยจะเป็นเหยื่อของลัทธิบูชาซาตานเนี่ยก็ได้พุ่งเป้ามาที่เป้าหมายต่อไปก็คือเพลง
เออ อะ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเปลี่ยนผ่านที่วัยรุ่นเนี่ยเริ่มหันมาฟังเพลงที่มันมีดนตรีหนักๆหน่อย
อะ
hard rock หรือว่าเป็นเพลงเมทัลไป
อืม
ตัวพ่อแม่เองเนี่ยที่ไม่เข้าใจเนื้อหาที่เพลงเมทัลสื่อ
อืม
หรือว่าทำไมดนตรีมันต้อง หนักขนาดนี้ทำไมต้องกระตะโกนร้องเพลงออกมาเนี่ย
อืม อืม
เขาก็เชื่อกันว่า เพลงเหล่านี้มันคือผลผลิตหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปีศาจหรือว่าซาตานที่มันสร้างขึ้นมา
อา
เหล่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็เลยได้ก่อตั้งสมาคมที่ชื่อว่า Parents Music Resource Center
อา
หรือกลุ่มที่ชื่อว่า PMRC มันเป็น community ที่เอาไว้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเพลงต้องห้ามหรือว่าเพลงต้องคำสาปครับเพื่อให้เรตติ้งแล้วก็เซ็นเซอร์ในการเผยแพร่
อา
คือเขาได้ทำการแบบจัดเป็น list รายชื่อเพลงแล้วก็วงเลยว่าแบบเพลงเนี้ยคือเพลงของซาตานเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเพศยาเสพติด
<chuckles> อา
คือเป็นทำการแบบเซ็นเซอร์ไม่ให้เด็กๆหรือว่าลูกๆของตัวเองเนี่ยทำการเสพวงพวกนี้
เออ
คือ list เนี่ยมันมีหลากหลายมากมีตั้งแต่เพลง Heavy Metal อย่างเช่น Judas Priest ก็วงดัง
อา
Def Leppard หรือว่า Iron Maiden ก็ดังเหมือนกัน
อา
มันมีวงเพลงป๊อปอย่างเช่นแบบ Madonna ก็โดน
อ้าว
คือไม่แน่ใจว่าเนื้อหามันแบบ
<laughs>
มันติดเรทหรือเปล่าหรือว่ามันพูดเรื่องเซ็กซ์หรือว่าผมไม่แน่ใจนะ
เออ เออ
แล้วก็วง Prince เองก็โดนเหมือนกัน
อา Prince <chuckles> Prince ก็โดนเหรอ
คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยวงเหล่านี้ก็จะอยู่ใน
อา
list ที่สมาคม PMRC เนี่ย list เอาไว้ว่าเป็นเพลงที่ไม่ให้ลูกๆฟังและเป็นเพลงที่น่ากลัวมากๆเป็นผลผลิตของซาตาน
อา ครับ
คือภายหลังเนี่ย PMRC ก็ยุติลงในช่วงปี 90เหมือนกระแสไม่ดีก็เลยปิดตัวไป
อา อา
หรือว่าโดนอะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วขี้เกียจฟังเพลง
แหละแล้วก็พอมันปิดตัวลงหรือว่ากระแสมันเริ่มเฟดๆเริ่มแบบ เริ่มจางๆลงไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกระแส Satan Panic เนี่ยมันก็ค่อยๆเบาแล้วก็ค่อยๆจางลงไปจนถึงปัจจุบันนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่มันก็ยังคงอยู่ ในสมาคมแบบลับๆอยู่ใน niche culture ไป
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันยังมีอีกปมหนึ่งที่ ทิ้งไว้แล้วผมอยากลองเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกัน คืออันนี้อาจจะต้องพาทุกคนย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสถานรับเลี้ยงเด็กแม็กมาติน ที่ปัจจุบันเนี่ยมันได้ปิดตัวลงแล้วก็ทำลายอาคารทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
มันเกิดขึ้นในปี 2005 ครับ มันมีเด็กคนหนึ่งที่เคยให้การว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของคดีที่เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียนนี้เนาะ
อืม
ที่ในปี 2005 เนี่ยเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็ได้ออกมาบอกกับสื่อครับว่าในตอนนั้นน่ะ ที่เขาสารภาพว่าตัวเองโดนล่วงละเมิดทางเพศอ่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้โดนนะ
อ่ะ
และสิ่งต่างๆที่เขาบอกว่าเขาเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติเห็นคนลอยได้เห็นนู่นนี่นั่นน่ะ
เออ
เขาโกหกทั้งหมดเลย
เออ
ซึ่งสาเหตุที่เขาต้องโกหกเนี่ยเพราะว่าพอเขาตอบคำถามที่ไม่ตรงกับความต้องการของผู้สอบสวนเลยก็คือแบบตำรวจหรือว่าตัวมิเชลดร.แพสเตอร์เองเนี่ย
เออ
เขาจะถูกถามซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ชี้นำให้ตอบในสิ่งที่ทุกคนต้องการ
ต้องคืออยากได้ยิน
ถ้าตอบไม่ตรงก็จะไม่ปล่อยไป
เออ
แล้วเขาก็เลยต้องยอมโกหกไปเพื่อให้มันผลลัพธ์มันเป็นแบบนั้น
เออ
ถึงอย่างไรเนี่ยมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เมื่อครูที่ถูกกล่าวหาครับถูกตัดสินให้รับโทษไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ในภายหลังเนี่ยวิธีการสอบปากคำเด็กในคดีนี้ครับก็ได้ถูกนำมาเป็นกรณีศึกษาแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แง่แล้วคือแบบมันดูแบบไม่มีหลักการไม่มีจรรยาบรรณอะไรเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะเพราะทำให้เด็กเนี่ยสับสนแล้วก็เกิดเป็น
เออ อืม
false memory ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเด็กเองเขาก็ไม่ได้มี ภูมิคุ้มกัน
เออ
กับการถูกชี้นำขนาดนั้น พอตำรวจซักมากๆว่าแบบนั้นใช่ไหมเขาทำแบบนั้นกับเธอใช่ไหม
อืม
ตำรวจเด็กเองก็แบบคล้อยตามไปกับตำรวจแล้วก็พูดออกมาอย่างที่อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้
อืมคือมันเป็น preschool อ่ะ
เออ
คืออายุเท่าลูกพี่อ่ะ
เออ
ซึ่งเราก็รู้ว่าแบบบางทีเขาก็จะมีจินตนาการ
ใช่ใช่ใช่
หรือบางทีถ้าไม่ปล่อยกูไปสักทีกูตอบแบบนี้ก็ได้
ครับ
<chuckles> อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ประมาณนี้ก็คือการจากหนังสือเล่มหนึ่ง
เออ
นำมาสู่กระแส Satan Panic ไปโทษบอร์ดเกม Dungeons and Dragons แล้วก็มาสู่ตัวเพลงเมทัล
อืม เออ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากๆเหมือนกัน
ใหญ่โตมาก
อืม
แล้วก็นานกว่าที่คิดด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ฟังแล้วนึกถึงที่ยศเกริ่นไว้ตอนต้นเลยอะ
อืม
คือStranger Things
อืมอืม
เออที่ว่าในซีซั่นล่าสุดป่ะ
ครับ
เออมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเอามาหมดเลย Dungeon and Dragon
อืมอืมอืม อืมเพลงเมทัลก็มี
ตัวเพลง Metal ก็จะถูกกล่าวหาว่ามึงอ่ะเป็นบูชาซาตานอะไรเงี้ย
เออ เออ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 
เออแล้วไอ้พวกนี้ก็รวมตัวกันเล่น Dungeon and Dragon ที่เราไปดูแล้วก็อ๋อไอ้พวกเนิร์ด
เออ
เออ
ถ้าใครดู Stranger Things น่าจะอินแต่ตัวผมอะดูแค่ 1-2 ซีซั่นแรก
เออ
อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาเฉยๆ
เออคือซีซั่นเนี้ยมันคือเป็นแบบซีซั่นล่าสุดที่ปล่อยมา
ครับ อืมอืม
เป็นตัวละครที่คนรักมาก
อืม
แล้วก็แบบเป็นนักดนตรีเมทัลมือกีตาร์แล้วก็เล่น
ครับ อืม
Dungeon and Dragon
อ่า
แล้วเขาก็ในเรื่องคือเขาถูกกล่าวหาว่าความตายที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งเนี้ยเกิดจากการที่เขาอ่ะ
เออ อืม
บูชาซาตานแล้วเอาเด็กเหล่านี้ไปฆ่าเพื่อบูชาซาตาน
อืม ก็ชัดเจนก็คือแบบเหมือนที่เล่าในวันนี้เลย
มันคือ Satanic Panic อันนี้เลย
เออ
อืม
ครับก็ไปดู Stranger Things ไปดู Stranger Things ได้นะครับ
ครับผม
หรือว่าถ้าใครอยากดูเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยหรือว่าเป็นเกี่ยวกับมิเชลแล้วก็ดร.แพสเตอร์เนี่ยก็ไปดู documentary ได้
อืม
มันมีเรื่องราวเบื้องหลังหนังสือ Michelle Remembers อยู่ก็ลองไป
อืม
search หาดูกันได้
ครับผม
คือผมหาดูไม่เจอ
เออ
ถ้าใครเจอแล้วดูแล้วก็มารีวิวกันได้นะครับ
ครับผม
โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณพี่โจครับ
ครับผม <chuckles> คุณดูเหน็ดเหนื่อย
ใช่ครับ
คุณดูเหน็ดเหนื่อย
อาทิตย์นี้ผมเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินครับแล้วก็พูดผิดพูดถูก
เดี๋ยว เดี๋ยวยศจะไปฟินแลนด์นะฮะ
ครับ
เป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ฮะแต่ว่าอัดสต็อกไว้ก็เลย
ก็ ครับ
เหนื่อยๆนิดหน่อย
ครับก็ถ้าใคร ได้ฟังเทปนี้ก็ฝากอวยพรยศด้วยครับแต่ยศน่าจะกลับมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคงั้นก็ติดตามรายการ Untitled Case ได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับ
ครับผม
วันนี้พวกผม2คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ